ดูบรรยากาศยามเช้านะคะ มองลอดหน้าต่างกระจกบานใหญ่ออกไปชมวิว ชมบรรยากาศในยามเช้า ผู้คนกำลังไปทำงานค่ะ ลงลิฟต์ลงมาที่ชั้น G นะคะ หรือ ground floor เลยค่ะ ชั้นนี้เป็นล็อบบี้ สวัสดีค่ะ เห็นนะคะ เป็นห้องอาหารเช้า มองออกไปด้านนอกเป็นวิวถนนค่ะ อันนี้สวย ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลพลาซ่าระยองนะคะ ไปเราเข้าไปในห้องนี้ไปทานอาหารเช้ากัน นะคะ เราเดินเข้ามานะคะ มีโต๊ะมีที่นั่งเขาจัดไว้เรียบร้อย อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารช้อนส้อมมีดก็จัดไว้อย่างดีสวยงามนะคะ ส่วนอาหารก็เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์ แบบมุมเล็กๆตรงเนี้ย มีป้ายบอกตรงนั้นว่าเตาร้อนเตาปิ้งขนมปัง นะคะดู อุ้ยน่าทานมากเลย นะคะพวกขนมปังต่างๆ ขนมปังปิ้งใครอยากเอาไปปิ้งก็เอาเข้าไปใช้เตาตรงนั้นนะคะ มีชีสมี แฮมเบคอน อันนี้เป็นสลัด นะคะเลือกรับประทานเอาอยากทานอะไร ฝั่งนี้เป็นผลไม้ค่ะ ผลไม้ก็แคนตาลูป แตงโมแก้วมังกร แล้วก็ที่ยังเป็นลูกเป็นผลอยู่ก็มีมีแอปเปิลมีส้มนะคะ ส่วนมุมนี้ ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะคะ มีน้ำแอปเปิลน้ำสับปะรดน้ำส้มแล้วก็น้ำเปล่า มุมนี้จะเป็นคอนเฟลกค่ะ เนี่ยนะคะมีสามชนิด อันนี้เป็นนมอยู่ในโถเนี่ยเป็นนม นะคะ เหล่านี้ก็จะเป็นแยมเป็นน้ำเชื่อมเป็นโนเทลล่า น้ำผึ้งนะคะ และเตาปิ้งอยู่ตรงนี้ ดูตรงผนังเขาทำ สวยๆนะคะ นะคะเคาน์เตอร์ด้านนี้ ฝั่งนี้ อาหารจะจัดไว้ประมาณนี้แหละค่ะเพราะว่าช่วงนี้โรงแรมเขาเปิดใหม่ๆแขกยังไม่เยอะเห็นน้องเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ ส่วนอาหารเช้าของพวกเราในวันนี้ก็เริ่มจากผลไม้ค่ะ มีแก้วมังกร แคนตาลูป แตงโม และส้มนะคะ ส่วนชากาแฟเราก็สั่งนะคะ คือสั่งให้น้องหรือพนักงานที่บริการอยู่นี้เขาทำมาให้ แล้วก็อาหารร้อนต่างๆนะคะ เขาก็จะมีให้เราสั่งได้พวกประเภทข้าวหรือว่า ก๋วยเตี๋ยว หรือซุปต่างๆนะคะ แล้วก็มีประเภทไข่ อยากทานไข่อะไรเนี่ย ก็สั่งทำใหม่ๆได้เลยนะคะ ด้านโน้นก็จะเป็น บุฟเฟ่คือไปตักเองได้ไปหยิบเองได้นะคะ ส่วนพวกอาหารร้อนที่ทำใหม่ๆอื่นๆเนี่ยนะคะ เราต้องสั่งให้น้องให้กุ๊กหรือพนักงานเขาทำให้ค่ะ ดูอาหารจานถัดไปนะคะ ซึ่งเหล่านี้ตามที่คุณรตีบอกไปแล้ว คือพวกอาหารร้อนเนี่ยเราสั่งเขาทำใหม่ๆมาจากในครัวนะคะ ซึ่ง ตอนนี้โรงแรมเขาเปิดใหม่ แล้วก็แขกที่มาพักไม่ค่อยเยอะนักนะคะ เขาก็เลยจัดไว้แค่บางส่วนที่มันไม่ไม่ได้ทำใหม่ แต่ของที่ทำใหม่พวกของร้อน พวกซุปก๋วยเตี๋ยวหรือว่าไข่ต่างๆเนี่ยเราก็สั่ง นะคะ วันนี้คุณรตีก็สั่ง บะหมี่หมูตุ๋นลูกชิ้นหมูนะคะ เขาก็เสิร์ฟมาอย่างเงี้ยค่ะ มีพริกป่น น้ำตาลน้ำปลา เสิร์ฟมาประมาณนี้ ลองชิมดูค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ อีกจานหนึ่งนะคะ ที่เรารับประทานในวันนี้ อันนี้เป็นผักค่ะ มีมะเขือเทศราชินี พริกเหลือง แล้วก็ ราดิช หัวผักกาดไหมคะ แล้วก็มันฝรั่งต้มนะคะ อาหารอีกชุดหนึ่งที่พวกเราสั่งมารับประทานนะคะ ซึ่งอาหารพวกนี้เราสั่งเขาทำร้อนๆเลย ไข่ต้มค่ะ แล้วก็อยากต้มแบบไหนต้มแบบไข่ลวกหรือสุกปานกลางหรือสุก จนแข็งก็แจ้งเขาได้นะคะ และอีกอันนี้เป็นข้าวผัดใส่ไข่ใส่หมูนะคะ นี่ค่ะ คืออาหารที่พวกเราสั่งมาเพิ่มเติมค่ะ
So then, then I can ja order omelette
อาหาร อีกจานหนึ่ง
with something inside.
อ๋อ ออมเล็ต โอเค เมื่อรับประทานอาหารคาวเสร็จหมดแล้ว ก็ลงท้ายด้วยขนมหวานค่ะ เค้กจำชื่อไม่ได้ค่ะว่าชื่อเค้กอะไรนะคะ ครัวซองแล้วก็แยมบลูเบอร์รี่นี่ค่ะ แล้วก็ชา